สวัสดีค่ะ ปภาวิน สหัสสาอิ รหัสนิสิต หกสองหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ค่ะ วิชาเอกการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ วันนี้จะมาสรุปผลการวิจัยการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่มีต่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรชุมชนสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมัน จังหวัดกระบี่นะคะ การศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการจัดการทรัพยากรมนุษย์กับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากรชุมชนสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดกระบี่ มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ในการปฏิบัติงานของบุคลากรในชุมชนนะคะ ซึ่งผลการศึกษาครั้งนี้สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของบุคลากร และสามารถใช้ใน ผู้สนใจในการเอาไปทำวิจัยต่อค่ะสำหรับตัวที่ใช้ในการศึกษานะคะ ตัวแปรต้นประกอบด้วยลักษณะ ส่วนบุคคลได้แก่เพศ อายุ ระดับการศึกษา ประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน และรายได้ค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ มีออกเป็น สี่ ส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่งก็คือผลการวิเคราะห์ลักษณะส่วนบุคคล สอง ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับ การจัดการทรัพยากรมนุษย์นะคะ สาม ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน สี่ ผลการวิเคราะห์การทดสอบสมมุติฐานนะคะ ส่วนแรกนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลลักษณะส่วนบุคคล พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศชาย อยู่ในช่วงอายุระหว่าง สามสิบ ปี มีระดับการศึกษาปริญญาตรี และมีประสบการณ์ในการทำงาน ห้า ปี และรายได้นะคะ ต่อเดือนก็คือ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ สำหรับส่วนที่สองนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรมนุษย์พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรมนุษย์อยู่ในระดับมากทั้งสี่ด้าน คือ ด้านจัดการทรัพยากรมนุษย์ ด้านการให้รางวัลทรัพยากรมนุษย์ ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และด้านการป้องกันและรักษาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ค่ะ สำหรับส่วนที่สามนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอยู่ในระดับมากทั้งสี่ด้าน คือ ด้านคุณภาพ ด้านปริมาณงาน ด้านเวลาในการทำงาน และด้านค่าใช้จ่ายค่ะ ค่ะ สำหรับส่วนที่สี่นะคะ ผลการวิเคราะห์การทดสอบสมมุติฐานนะคะ หนึ่ง ลักษณะส่วนบุคคลที่มีผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานนะคะ โดยเพศชายสามารถปฏิบัติงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเพศหญิงค่ะ ค่ะ สอง ผลการวิเคราะห์ความสัมพันธ์และความถดถอยนะคะ พบว่าการจัดการทรัพยากรมนุษย์ทุกด้านมีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ค่ะ ด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะคะ มีความสัมพันธ์เชิงบวกต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ผู้บริหารควรมีการวางแผนในการจัดการทรัพยากรมนุษย์อย่างเป็นระบบ และมีความชัดเจนในแต่ละตำแหน่งหน้าที่เพื่อให้ได้บุคลากรเข้ามาปฏิบัติงานตรงกับลักษณะของงาน เพราะการจัดการทรัพยากรมนุษย์นับเป็นด้านแรกใน ในการได้มาซึ่งบุคลากรที่มีคุณภาพค่ะ ค่ะสำหรับส่วนในการด้านการให้รางวัลทรัพยากรมนุษย์นะคะ มีความสัมพันธ์เชิงบวกต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ดังนั้นผู้บริหารควรแสวงหาแนวทางหรือกลยุทธ์ที่ช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรนะคะ เพื่อ มีขวัญและกำลังใจในการทำงาน เมื่อบุคลากรมีขวัญและกำลังใจในการทำงานแล้ว งานที่ออกมาก็จะมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะในด้านต่อมานะคะ ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ มีความสัมพันธ์เชิงบวกต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานนะคะ ดังนั้นผู้บริหารควรจัดให้มีการพัฒนาบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากร และเพิ่มทักษะความรู้ความสามารถให้แก่บุคลากร ในการรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในการในการปฏิบัติงานนะคะ ค่ะ และในด้านสุดท้ายนะคะ ด้านการป้องกันและชำรงรักษาทรัพยากรมนุษย์นะคะ มีความสัมพันธ์เชิงบวกนะคะ ต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ดังนั้นผู้บริหารควรปกป้องและรักษาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถให้อยู่คู่กับองค์กรต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับ การสรุปผลการวิจัยวันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ